สวัสดีค่ะ วันนี้เรียนออนไลน์กันนะคะเด็กๆ รายวิชาคณิตศาสตร์ เส้นตั้งฉากและการสร้างเส้นตั้งฉาก ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า คหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครูผู้สอนสุนันทา จิตตวิไล เส้นตั้งฉากและการสร้างเส้นตั้งฉาก จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกว่าเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรง คู่ใดตั้งฉากกัน พร้อมทั้งบอกเหตุผล และสร้างเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรง ให้ตั้งฉากกัน กิจกรรม จากรูปนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่ามีเส้นตรง เอ บี และเส้นตรง ซี ดี จุดตัดคือจุด โอ ถามว่า มุม ซี โอ บี มีขนาดกี่องศา มีขนาด เก้าสิบ องศา นะคะ ตัดกันเป็นมุมฉาก จากรูปนี้ถามว่ามุม ซี โอ เอ มีขนาด เก้าสิบ องศา มุม เอ โอ ดี มีขนาดกี่องศา ก็มีขนาด เก้าสิบ องศาเหมือนกัน ตัดกันเป็นมุมฉาก มุม ดี โอ บี มีขนาด เก้าสิบ องศาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัดกันเป็นมุมฉาก มุม ซี โอ บี มุม ซี โอ ดี มุม เอ โอ ดี และมุม ดี โอ บี มีขนาดเท่ากันหรือไม่ มีขนาดเท่ากัน จากรูปนักเรียนจะเห็นได้ว่าเส้นตรง เอ บี และเส้นตรง ซี ดี ที่ตัดกัน และเกิดมุม เก้าสิบ องศา เรียกว่ามุมแต่ละมุม ว่ามุมฉาก ดังนั้นเส้นตรง เอ บี และเส้นตรง ซี ดี ที่ตัดกันที่จุด โอ เป็นมุมฉาก แสดงว่าเส้นตรง เอ บี ตั้งฉากกับ เส้นตรง ซี ดี หรือเส้นตรง ซี ดี ตั้งฉากกับเส้นตรง เอ บี จากรูปจะเห็นได้ว่าการเขียนด้วยเส้นตรง เอ บี ตั้งฉากกับเส้นตรง ซี ดี หรือเส้นตรง ซี ดี ตั้งฉากกับเส้นตรง เอ บี โดยใช้สัญลักษณ์ตั้งฉากนะคะ จากรูปนี้เด็กๆลองคิดซิว่าเส้นตรง เค โอ และเส้นตรง เอ็ม เอ็น นะคะ ตัดกันที่จุด L รูปนี้ตั้งฉากไหมคะ ถ้าเส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกัน ตัดกันเป็นมุมฉากแล้ว เส้นตรงสองเส้นนั้นจะตั้งฉากกัน ขนาดของมุมที่เกิดจากเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกัน ตัดกัน ขนาดของมุมที่ติดกันมารวมกันจะมีขนาดเท่าใด และเป็นมุมชนิดใด มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ซึ่งเป็นมุมตรง ขนาดของมุมตรงข้ามที่เกิดจากเส้นตรง หรือส่วนของเส้นตรง ตัดกันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร มุมตรงข้ามที่เกิดขึ้นมีขนาดเท่ากัน กิจกรรมสร้างเส้นตรงให้ผ่านจุดที่กำหนด ที่อยู่บนเส้นตรงและภายนอกเส้นตรงที่กำหนดให้ โดยให้เส้นตั้งฉากกับเส้นตรงที่กำหนดให้ กำหนดเส้นตรงกขและจุดจออยู่บนเส้นตรงกขจงสร้างเส้นตรงคงให้ผ่านจุดจอและตั้งฉากกับเส้นตรงกขอันนี้จะเห็นได้ว่าเด็กๆเห็นจุดจอนะคะ แล้วเด็กๆก็ลากเส้นตั้งฉาก เส้นตั้งฉากนั้นก็จะเส้นตรงคงนะคะ แต่ต้องตั้งฉากกับเส้นตรงกขนะคะ ข้อสองกำหนดเส้นตรงรอรอ และจุดสอ อยู่ภายนอก เส้นตรงรอรอ จงสร้างเส้นตรง มย ให้ผ่านจุดสอ และตั้งฉาก กับเส้นตรง รอรอ เด็กๆลองทำดูนะคะ สรุปบทเรียนเส้นตั้งฉากและการสร้างเส้นตั้งฉาก เส้นตรงสองเส้น ที่อยู่บนระนาบเดียวกัน เป็นมุมฉาก เส้นตรงทั้งสองเส้น นั้นจะตั้งฉากกัน เด็กๆมีปัญหาหรือไม่เข้าใจอย่างไรเด็กๆก็เปิดคลิปอีกครั้งหนึ่งก็ได้ และหรือจะถามคุณครูที่สอนในชั่วโมงก็ได้นะคะ ขอขอบพระคุณครูอาภาพรสุขสำราญ แหล่งที่มาของบทเรียนนี้ แล้วพบกันใหม่ ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ